สวัสดีครับแฟนคลับเสี่ยวบุ๊กท่านนะครับ วันนี้ชวนท่านฟังข้อคิดนะฮะ ที่ผมได้มาจาก ทวดนะฮะคุณทวดผมชอบเรียกว่าคุณทวดนะปู่ทวดเจสซี่ลิเวอร์มอร์นะครับเขาบอกว่า ความต้องการที่จะอยู่ในเกมตลอดเวลาคือศัตรูที่ยิ่งใหญ่สุด ของนักเก็งกำไรนะฮะผมว่าเรื่องนี้ ไม่รู้หลายคนเนี่ย ตระหนักรู้หรือเปล่านะฮะ ผมเองเนี่ยนะ จี้ใจดำเลย คำพูดเนี้ยใช่เลย ผมเป็นคนหนึ่งที่ยกมือใช่ใช่เลยครับ เป็นคำพูดที่ ใช่เลยผมโดนมานะฮะ ดังนั้นผมว่าประเด็นนี้น่าเอามาเล่าสู่กันฟังครับแต่ก่อนอื่นนะ ขอโฆษณาขายของกันนะฮะท่านใดที่ต้องการนะครับ Shorten Learning Curve นะครับ อยากที่จะ เรียกว่า พัฒนาทางด้านการเทรดที่ไม่ต้อง เสียเวลาในการลองผิดลองถูกนานเหมือนผมนะผมใช้เวลาเป็น10 ปีเลยเนี่ยกว่าที่จะรู้อะไรเป็นอะไรนะฮะ และเป็นข้อดีผมอย่างหนึ่งคือว่า ผมชอบบันทึกผมชอบขีดเขียนนะเนี่ย เวลาเจออะไรผมก็ จะนึกถึงว่าเรื่องเนี้ย น้องๆควรรู้ ผมทำมานานแล้วครับตั้งแต่เขียน บทความลง Facebook เขียนบทความลง เว็บหรือว่าเว็บบล็อกเซียว71นะ ทั้งที่มาที่ไปของการเขียนหนังสือผมนั้น มันมาจากการที่คนอ่านบทความทาง Facebook แล้วก็ชอบมากอยากให้ผมรวบรวมเล่มนะเป็นจุดเริ่มต้นของการเขียนหนังสือผมแล้วผมก็เขียนเรื่อยมาครับตอนนี้ก็ เกือบ10 ปีแล้วล่ะเขียนหนังสือรวมถึงอีบุ๊กเลยนะดังนั้นเนี่ย ช่วงเวลาที่ผ่านมาของผมนั้นมันเป็นการบันทึกสิ่งที่ผมเจอ เป็นเวลา10 ปีนะและยิ่งเดินทาง ยาวนานเท่าไหร่เนี่ยผมยิ่งรู้เลยว่าโอ้ มันมีหลายเรื่องมากมายที่ผมต้องรู้เว้ย มันมีหลายเรื่องมากมายที่ผมขาดอยู่และผมต้องหาให้เจอ และผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมคิดว่าผมขาดและผมต้องหาให้เจอหรือผมเจอและผมคิดว่ามันดีนั้น มันมีประโยชน์สำหรับรุ่นน้องที่เดินตามมาทีหลังนะ อีบุ๊กผมจึงชอบบอกว่านะงานเขียนผมนั้น ช่วย shorten learning curve ให้ท่านได้ครับ ย่นระยะเวลาในการเรียนรู้ทางการเทรดของคุณครับ คือการเทรดมันมี2ส่วนนะส่วนของ vision ครับมุมมองนะ กับส่วนของประสบการณ์ ประสบการณ์เนี่ยไม่มีใครช่วยคุณได้ครับคุณต้องลงมือทำเองนะต้องฝึกฝนเองแต่ว่า เรื่องของ vision นะครับ vision เรื่องของความรู้เรื่องของแง่คิดเรื่องของไอเดียเรื่องของข้อสังเกตเนี่ย ข้อมูลเนี่ยนะ คุณสามารถ shorten ได้นะ งานผมคือส่วนเนี้ย เปิด vision ให้คุณฮะ แล้วผมมั่นใจว่า vision ที่ผมนำเสนอผ่านอีบุ๊กนั้นมันเป็น vision ที่ถูกต้อง ช่วยคุณกลัดกระดุมเม็ดแรกได้ถูกต้องครับ ดังนั้นถ้าคุณกลัดเม็ดแรกถูกนะ ประสบการณ์คุณนะคุณจะลงแรงน้อยลงเพราะว่าอะไรครับคุณจะไม่เสียเวลาลองผิดลองถูกดังนั้น อีบุ๊กผมนะครับช่วยได้นะท่านใดที่มีความตั้งใจนะ ฉันต้องสำเร็จให้ได้ในเส้นทางการเทรดเนี่ย เปิดใจ อ่านอีบุ๊กผมนะครับ ข้อดีอีบุ๊กคือว่านะสามารถอ่านได้ทุกที่ครับแล้วก็มันอยู่ในแท็บเล็ตอันเดียวได้มันอยู่ในมือถือคุณอะ เครื่องเดียวได้ครับนะ เพราะมันเป็นคลาวด์ครับมันเก็บไว้ในออนไลน์นะ อยู่ไหนอ่านได้ครับเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดอ่านได้นะ เที่ยวต่างประเทศก็อ่านได้ครับ เวลาว่าง อ่านอีบุ๊กได้เสมอครับไม่ต้อง เปลืองพื้นที่ขนหนังสือไปเป็น10เป็นร้อยเล่มใหม่ครับอีบุ๊กเก็บได้เป็นพันนะครับนะนี่ข้อดีนะครับ เปิดใจอ่านได้ครับนะฮะ เปิดใจแล้วคุณจะพบว่ามันดี ผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่ถ้าเจอหนังสือไหนน่าสนใจนะ ผมจะค้นดูว่ามันมีอีบุ๊กหรือเปล่า ถ้ามีผมจะซื้ออีบุ๊กว่าอะไรครับเพราะมัน ไม่เปลืองที่เก็บฮะ <laughs> ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบเก็บอะไรสะสมอะไรครับดังนั้นเนี่ยอีบุ๊กจึง ถูกจริตผมมากนะฮะ ดังนั้นนะครับ เปิดใจอ่านอีบุ๊กนะครับตอนนี้ผมมีเกือบน่าจะ20กว่าเล่มเลยนะก็จะเป็น เกี่ยวกับ risk management ฮะ mind management trading management แล้วก็การเทรดเป็นระบบครับนะฮะสามารถ เลือกอ่านได้นะครับ แล้วก็ท่านใดครับที่ซื้อของที่ Shopee เป็นประจำนะตอนนี้ ทาง YouTube อนุญาตให้ทาง Content Creator นั้นติดแท็กผลิตภัณฑ์ที่ Shopee นะผมก็เลยลองฮะติดแท็ก หนังสือที่มีน้องเขาซื้อจากเพจเซียวบุ๊กไปขายที่ Shopee นะคือทางเซียวบุ๊กไม่มี Shopee นะ เซียวบุ๊กขายที่เพจ Facebook นะครับที่เพจเซียวบุ๊กนะแล้วก็มีน้องเขารับ เขาซื้อจากทีมงานเซียวบุ๊กไปขายที่ Shopee ก็สามารถซื้อผ่านได้ทางนี้เช่นกันนะความแล้วแต่ความสะดวกท่านนะ หรือท่านใดที่ มีหนังสือแล้วหรือท่านใดที่ไม่อยากซื้อหนังสือผมแต่ ยังไงซะก็ จำเป็นต้องซื้อของ Shopee เป็นประจำเนี่ยก็สามารถ support ผมได้ผ่านการคลิกลิงก์นะคลิกลิงก์เนี่ยที่ผมติดเนี่ย ข้างๆครับ ไปซื้อสินค้าที่ Shopee ได้เช่นกันนะครับผม ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่น ที่ท่านซื้อเช่นกันนะครับพิสูจน์แล้วครับเพราะว่า เท่าที่ มีการติดแท็กนะก็มีคนซื้อประมาณสัก10คนนะซึ่งสินค้าก็ ก็มีหนังสือชุดเดียวครับที่เหลือก็จะเป็นสินค้าอิเล็กทริกสินค้าเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนานาครับซึ่งไม่เกี่ยวกับหนังสือเลยก็นี่ฮะชัดเจนว่า ท่านสามารถคลิกซื้อสินค้าอื่นได้เช่นกันนะครับ กลับมาครับที่ประเด็นฮะทำไมความต้องการที่จะอยู่ในเกมตลอดเวลานั้น คือศัตรูที่ยิ่งใหญ่สุดของนักเก็งกำไรครับ เพราะอะไรครับเพราะว่า มันจะ นำไปสู่หายนะครับ พูดง่ายๆคือ มันจะนำไปสู่ losing streak ครับผมเจอครับผมยกมือเลยเนี่ย การพยายามที่จะเทรดตลอดเวลานะหาหุ้นซื้อตลอดเวลาหรือว่า มีหุ้น breakout ซื้อมีหุ้น breakout เข้าต้องซื้อทุกครั้งเนี่ยแหละครับ losing streak นำพาครับแล้วก็ losing streak นี่แหละจะทำให้ กำไรที่คุณเคยได้ตอนตลาด easy money นั้นคืนกลับไปในตอนที่ตลาด hard penny ครับ นี่คือเรื่องจริงฮะ ซึ่งผมไม่ได้เจอคนเดียวครับ คุณปู่ทวดเจสซี่เรื่องมอก็เคยโดนฮะบอกว่า เคยนำผมไปสู่ความล้มละลายและความพินาศทางการเงินหลายครั้ง ในช่วงเริ่มต้นอาชีพของผมครับนี่ครับ การที่คุณต้องการที่จะเทรดตลอดเวลานั้น อันตรายมากครับเพราะว่าตลาดนั้น เปรียบเทียบง่ายๆนะตลาดก็เหมือนกับ มหาสมุทรครับนะทะเลอะทะเลนะ ผมว่า คือถ้าเราเอา mindset ของการเป็นนักเดินเรือในอดีตนะในโบราณมาใช้กับการเป็นนักเทรดมันก็ work เหมือนนะ คือถ้าเราเปรียบเทียบว่าตลาดเหมือนทะเลครับนะ ทะเลมันจะมีช่วงมรสุม กับช่วงที่ลมสงบใช่ไหม ถ้าช่วงไหนที่ทะเลมันคลั่งครับนะเรือถ้าคุณออกไปนะ ไม่รอดฮะ ต้องโดนกระแทกนะ ต้องทำให้เรือล่มได้นะ และเสียเวลาทั้ง เสียทั้งคนเสียทั้งเวลาเสียทรัพยากรนะ นักเดินเรือจึงมีช่วงเวลาครับ ช่วงเวลาที่ต้องจอดเทียบท่าแล้วก็เที่ยว แล้วก็มีช่วงเวลาที่เดินทาง อย่างแข็งขัน การเทรดเช่นกันนะ คือ ตลาดหุ้นก็เหมือนกับทะเลเช่นกันมีช่วงเวลาที่ เงินง่ายว่า easy money ลมสงบ หรือว่าลมเนี่ย พาคุณไปสู่ทิศทางที่คุณต้องการ แล้วมีช่วงเวลาที่ลมมันโอ้โหกรรโชก ลมมันผันผวนลมมันพาเราไปทิศทางที่เราไม่ต้องการ ต้องรู้ฮะเดี๋ยวผมจะเขียนเรื่องนี้ขึ้นมานะเป็นเรื่องของ awareness นะฮะเรื่องนี้ผมว่า น่าจะมีประโยชน์แค่ผมนึกถึงนะแล้วผมเจอผมโอ้ยเรื่องนี้ว่ะ เรื่องนี้หนึ่งนะ ดีสำหรับผม ผมกำลังหามาอยู่และสองผมว่าถ้าผมกำลังหามาอยู่นะ คุณก็ต้องการจะรู้ครับเดี๋ยวผมเขียนให้คุณอ่านนะเป็นอีบุ๊กนะฮะ เรื่องนี้ฮะ การตระหนักรู้และการเข้าใจสภาพตลาดนั้นสำคัญมากครับ ถ้าคุณอยู่ในเกมตลอดเวลาโดยที่คุณไม่ดูสภาพตลาดเลยว่าตลาดเนี่ยมัน easy money หรือ hard penny นะเละเทะครับ คุณจะได้ครับ losing streak นั่นหนึ่ง คุณจะต้องตัดขาดทุน มันจะมีคำหนึ่งที่ผมชอบมาก สาย swing trade จะบอกตรงกันว่า ถ้าคุณเทรดในช่วงที่ตลาดเรียกว่า chop and slop นะ การตัดขาดทุนอ่ะจะเล่นงานคุณจะฉีกคุณเป็นริ้วๆอ่ะนี่มันจะโดนการตัดขาดทุนทำ คือคุณจะตัดขาดทุนรัวๆ losing streak เป็นชุดเลยฮะชุดใหญ่เลยนะ เนี่ยเรื่องจริงฮะเรื่องจริงเลยผมโดนมาฮะผมจึง ต้องการเรียนรู้เรื่องของเนี่ย การเข้าใจสภาพตลาดเนี่ยนะแล้วผมเจอแล้วที่มาที่ไปผมค้นผมเก็บที่ละเอียดแล้วผมจะเขียนให้มันอ่านนะ ปัญหาใหญ่ครับทำไมการต้องการในตลาดเวลาคือว่าเนี่ยตลาด ไม่มีโอกาสดีทุกวันครับ easy money ไม่ได้มีทุกวันฮะ คุณต้องรู้ว่าช่วงเนี้ย ควรเดินทางควรเทรดอย่างบุกหนักหรือช่วงนี้ควรหยุดพักแล้วก็ไปเที่ยว ถ้าคุณเทรดตลอดเวลาก็คล้ายคุณออกเรือครับโดยที่คุณไม่ดูลมฟ้าลมฝนเลยนะ ไม่ถึงฝั่งครับนะ ถ้าโชคดีก็ถึงฝั่งแต่โชคร้ายก็นะส่วนใหญ่โชคร้ายมากกว่านะ นี่เป็นเรื่องจริงนะฮะดังนั้นเนี่ย การเทรดตลอดเวลานั้นเป็นการเพิ่มความเสี่ยงในการทำความผิดพลาดครับเพราะว่า ตลาด มันไม่ง่ายฮะที่สำคัญคือ เกิดความเหนื่อยล้าจากการเทรดมากเกินไปนะครับอาจทำให้การตัดสินใจแย่ลงนะ นี่คือสิ่งที่เป็นเรื่องจริงที่ผมเจอและผมคิดว่า ถ้าคุณ ตระหนักรู้ถ้าคุณ สนใจติดตามผลการเทรดตัวเองโดยเฉพาะบันทึกการเทรดนะคุณเห็นว่ามันเป็นเรื่องจริงนะ เป็นเรื่องใหญ่ปัญหาใหญ่จริงนะ แล้วผมแก้ไงรู้ไหมฮะผมจะแก้ด้วยการที่ ดูว่าตอนเนี้ยเฮ้ยตอนนี้เว้ยเรา เจอ losing streak เว้ยเจอตัดขาดทุนติดต่อกันเนี่ย ผมจะลด position size ลง ตัดขาดทุนไวมาก ผมใช้หลักการนี้คือว่า ถ้าผมไม่สามารถหยุดเทรดได้นะ ผมจะต้องแก้ไขด้วยการลด position size ลง เพราะอะไรเพราะว่าบางทีอ่ะมันก็จะมีหุ้นที่มันแบบว่า หุ้นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่นะ แหลมมานะตัวนึงอะไรเงี้ยที่มันไม่ยอม โดนตลาดตบไม่ยุบเว้ยมันก็ไปต่อเงี้ย ผมก็จะมีติด อยู่กับมัน อยู่บ้างนะแล้วก็พยายามจะซื้อเพิ่มไปนะ แต่จะว่าไปแล้วนะมันเป็น คือ มุมมองผมเองที่ผมเจอนะคือว่า ได้ไม่คุ้มเสียครับนะคือคุณเสียดายหุ้นผู้ชนะที่โดดเด่นตัวเดียวครับแต่ที่เหลือนะมันเป็นผู้แพ้ที่ทุเรศอะที่มันทำลายพอร์ตที่เราต้องตัดขาดทุนอะไปมานะ การทนรวยหุ้นผู้ชนะแค่ตัวเดียวอะการพยายามไม่อยาก เรียกว่าสร้าง ทำเงินจากหุ้นผู้ชนะตัวเดียวนะ มันคล้ายกับว่าได้ไม่คุ้มเสียเพราะว่า ตัวที่คุณได้กำไรจากหุ้นผู้ชนะ take profit ไปนะมันก็ไป cover หรือว่าก็ ไม่เพียงพอกับการที่คุณต้องตัดขาดทุนโดนการตัดขาดทุนโดน stop loss เล่นงานเป็นริ้วๆอ่ะ นี่เป็นเรื่องจริงหมดนะผมเลยคิดว่าประเด็นพวกเนี้ย มันน่าสนใจและมันน่าจะเขียนให้คุณอ่านสักเล่มหนึ่งผมจะเรียนรู้ด้วยแล้วก็ผมจะเอามาใช้ด้วยแล้วก็จะเขียนให้คุณอ่านด้วยนะ ผมว่าถ้าคุณรู้เรื่องนี้นะเกี่ยวกับการตระหนักรู้ถึงสภาวะตลาดผมว่า อาจจะทำให้คุณนั้นอ่ะ แล้วนักเทรดนะคนที่ติดตามช่องเนี้ยแฟนคลับเนี่ย มีโอกาสทำเงินจากตลาดเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นเว้ย ซึ่งมันเป็น mindset ของนัก swing trade นะเนี่ยผมก็เริ่มไล่ละเอียดจากเนี่ยเคล็ดลึก swing trade นะ ถ้าคุณเข้าใจนะว่าตลาดแบบไหนมัน easy money ตลาดแบบไหนเป็น hard penny นะ วินัยจะมาเองครับซึ่งเอ็ดจะทำงานด้วยนะเนี่ย พวกนี้ครับเดี๋ยวผมเขียนอ่านนะคุณรอผมละกันนะ ดังนั้นครับ ประเด็นพวกนี้เรื่องของความต้องการอยู่ในเกมตลอดเวลานั้น ไม่ใช่เรื่องที่ ผมว่านะไม่ใช่เรื่องผิดพลาดเลยนะมันเป็นธรรมชาติมนุษย์ครับแต่ ผมก็ชอบคำหนึ่งที่ ผมจำแม่นๆไม่ได้ผมเคยทำเป็นคลิปขึ้นมาเหมือนว่า น่าจะเป็นพี่แดนแซงเจอร์บอกว่านะ คุณต้องรู้ว่า ไฟอ่ะ มันร้อนและมันอันตรายมากนะ ถ้าคุณรู้เมื่อไหร่ว่าไฟมันอันตรายมากเนี่ยคุณก็จะ ไม่ไปยุ่งกับมันประมาณนี้นะตลาดเช่นกันตลาดมันมีช่วงที่ไฟมันลวกอ่ะคุณก็อย่าไปยุ่งมันตลาดเป็นช่วงที่ไฟ ช่วงที่ไฟลุกไหม้อ่ะคุณอย่าไปยุ่งมันคุณถอยมา ตลาดที่มันง่ายคุณค่อยเข้าไปวันนี้ ประเด็นพวกนี้ผมว่านะเป็น mindset ระดับเชิงลึกเลยล่ะ และมีคนบอกนะว่านี่เป็น top skill เลย เป็น top skill ของการจะเป็นนักเทรดที่สำเร็จได้ นัก swing trade สำเร็จได้นะ ดังนั้นรอดูแล้วกันนะ รออ่านแล้วกันนะ ผมจะเขียนมันอ่านนะครับ เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ